บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ 9 หรือ Bangkok Used Car Show 2017 เอาใจคนที่ต้องการรถมือสองคุณภาพดี ซึ่งภายในงานมีค่ายรถผู้นำเข้าอิสระ และเต็นท์รถชั้นนำของเมืองไทยมากกว่า 14 บริษัท ตอบรับเข้าร่วมงาน พร้อมนำรถยนต์มากกว่า 100 รุ่น มาจำหน่ายบนพื้นที่ 15,000 ตารางเมตร โดยในงานครั้งนี้ผู้ร่วมงานทั้งหมดได้ขนกองทัพรถยนต์มือสองทั้งญี่ปุ่นและยุโรป คัดเกรดและคุณภาพ มาจัดแสดงเต็มพื้นที่ณฮ2-4 Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 3-9 เมษายน 2560
คือเนื่องจากรถผมมีหลากหลายนะครับผมก็เอารถมาทั้งหมดเตรียมไว้ทุกรุ่นเลยตัวอย่างเช่นผมมี Mercedes-Benz มี BMW แล้วก็มีรถ Japan นะฮะก็เป็น Toyota Honda นะครับตัวที่เป็นรถไฮไลท์หลักๆเนี่ยผมมีซุปเปอร์คาร์อยู่คันหนึ่งนะครับก็คือ Bentley นะครับเป็นตัว GT 2 ประตู แล้วก็ Mercedes-Benz กับ BMW ก็จะเป็นรถไฮไลท์นะฮะเพราะว่ามันมีรถรุ่นพรีเมียม เริ่มต้นจากตัวดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยของเราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน 1.99 นะครับแล้วก็นอกจากดอกเบี้ยแล้วเราก็ยังมีบัตรเติมน้ำมันให้นะฮะ 30,000 บาท พร้อมทั้งรถทุกคันนะฮะในงานนี้เรามีการรับประกันคุณภาพหลังการขายนะครับ warranty หลักเกณฑ์ในการคัดรถเนี่ยเนื่องจากของเราเป็นบริษัท ซึ่งอยู่ในเครือของ MGC Asia ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่เราได้มาเนี่ยได้มาจากลูกค้าโดยตรง ซึ่งเข้ามาแลกรถ เพราะฉะนั้นประวัติเนี่ยสามารถตรวจสอบได้รถทุกคันเลย แล้วเราก็มาคัดรถอีกด้วยมาตรฐานที่เรากำหนดมาทั้งหมดเนี่ย210 item ที่เรามาคัดรถ เพราะฉะนั้นสภาพรถเนี่ยเรามั่นใจจึงมีการรับประกันหลังการขายนะครับทุกคัน